สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ อยู่ที่นาเฮียใช้ครับ ตรงนี้ก็มี เฮียใช้คอฟฟี่นะครับ อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับ อยู่เลยตัวเมืองออกมาเลยวัดป่าเลไลมาหน่อยครับ ประมาณสัก ไม่กี่กิโลครับห้านาที
พวกเราทีมงานนาเฮียใช้นะคะต้อนรับทุกท่านเลยวันนี้พี่จอยทททนะคะพี่สาวแสนสวยก็ได้พาคณะสื่อมวลชนเข้ามาเยี่ยมชมที่นาเฮียใช้นะคะดิฉันนางสาวนฤมลแสงนินค่ะชื่อเล่นชื่อปุ้ยนะคะเป็นเจ้าหน้าที่ของสถานที่แห่งนี้แล้วก็จะมีพี่ๆทีมงานนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่เอน้องเจนนะคะหลายๆท่านเนาะที่จะอยู่คอยดูแลต้อนรับทางคณะนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวด้านในนะคะสถานที่ของเราทั้งหมด แปดสิบหก ไร่นะคะเนื้อที่ทั้งหมดว่ามีอะไรให้กับทางคณะได้รับชมกันบ้างนะคะรถชมวิวคันนี้ที่ทุกคนได้นั่งนะคะเบาะสีครีมทำไมถึงเว้นว่างไว้นะคะนั่นเป็นเพราะว่าจุดนี้คือที่ประทับของสมเด็จพระเทพนะคะพระองค์เสด็จมาเป็นองค์ประธานในพิธีเปิดที่สถานที่ของเราเมื่อ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมานะคะก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมถึงให้ทุกท่านเว้นว่างเบาะนี้ไว้นั่นเองนะคะ ในส่วนด้านขวามือนี้จะเป็นร้านกาแฟสดเฮียใช้ของเรานะคะด้านบนก็จะมีบริการเครื่องดื่มเย็นๆร้อนๆเยอะแยะมากมายรวมถึงมีบริการชาข้าวเหนียวลืมผัวนะคะเดี๋ยวใครสนใจสามารถแวะขึ้นไปชิมได้นะคะให้บริการชิมฟรีนะคะแล้วก็ค่ะ อันนี้จะเป็นชาข้าวเหนียวลืมผัวค่ะแล้วก็ทางด้านซ้ายมือท่านที่ผ่านมาเมื่อสักครู่จะเป็นร้านนวดแผนไทยของเรานะคะ หลักๆแล้วทีมงานของเราก็เป็นทีมงานผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวนะคะภายใต้เครื่องหมายการค้าว่าเฮียใช้เมล็ดพันธุ์แล้วก็จะมีในส่วนของศูนย์เรียนรู้ที่อยู่บริเวณด้านหน้านะคะซึ่งเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวนะคะซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุพรรณบุรีนะคะก็นำหลายๆคณะเข้ามาเยี่ยมชมนะคะมาดูสถานที่ของเราแล้วก็ช่วยโปรโมทเต็มที่เลยนะคะก็ต้องกราบขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ อย่างที่ทางคณะเห็นอยู่ตอนนี้แปลงอนุบาลกล้าของเรานะคะมันเป็นช่วงที่เลยระยะช่วงของการเพาะปลูกไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยจะมีกล้าให้ดูด้านหน้าเล็กน้อยนะคะเดี๋ยวพาไปชมกันถึงความงดงามของต้นกล้าสีเขียวนะคะ
ด้านนู้นจะมีจุดชมวิวด้วยนะครับ
ทีมงานของเราค่ะผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวนะคะด้วยวิธีการปลูกโดยระบบการปักดำแต่ว่าเป็นการปักดำโดยการใช้เครื่องจักรนะคะหรือที่รู้จักกันในนามว่ารถดำนานะคะในสมัยปัจจุบันนั่นเองซึ่งเป็นการนำนวัตกรรมเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในภาคของการเกษตรในปัจจุบันนะคะอย่างที่เห็นทางด้านซ้ายเนี่ยค่ะคือแปลงอนุบาลกล้าเดี๋ยวเราให้คณะลงไปชมนิดนึงนะคะ ก็จะมีต้นกล้าหลายๆระยะนะคะที่รออยู่ในช่วงของการเจริญเติบโตนะคะเดี๋ยวท่านสามารถลงไปถ่ายรูปได้นะคะแล้วก็พร้อมกันนี้ทีมงานเราจะสาธิตการใช้เครื่องมือรดน้ำให้ได้ชมด้วยค่ะ
อ๋อนี่สามารถดึงขึ้นมานี่ตรงนั้นเป็นอะไรครับ ที่เป็นพื้นที่หญ้าปลูกไอ้ที่
อันนี้มันเป็นวัสดุขอเป็นหน้าดินค่ะหน้าดินหญ้าเก่าที่ข้าวดำแล้วก็รากของเขาก็จะงอกออกมาเดี๋ยวหนูไปเอาตรงนู้นดีกว่าตรงนี้เขายังเล็กเกินไปยังรากไม่ค่อยประสานกัน
ที่ที่ข้าว อ๋อหน้าดิน อ๋อ ครับ นี่ครับ
หนึ่งสอง สาม ครับ อยากขึ้นไปยืนด้วย
อันนี้อะไรครับ
เครื่อง
เครื่องรดน้ำกล้าครับ
เครื่องรดน้ำกล้า วันนี้จะรถยาวไปถึงนู่นเลยบ้างครับ
รถยาวเฉพาะตรงเป้คุณแกลนนะครับ
อ๋อครับ
มีการให้น้ำด้านบน
อืมเลื่อนตามรางครับ
ไอ้ที่ผมไป
นี่ครับรถน้ำกล้าครับ โอ้สุดยอดมากเลยครับเนี่ยเครื่องรดน้ำกล้า
เป็นเทคโนโลยีของไต้หวัน
อืมสำหรับในพื้นที่โอ้นี่พื้นที่ได้ ใหญ่เลยนะครับนู่นนะครับเป็นราง
อันนี้อันนี้ผม
ถ้าก็เป็นรถราง
ควบคุมด้วยอินเวอร์เตอร์ครับอันนี้เขาปรับปรับ speed ได้ปรับช้าเร็วได้
นี่ครับเป็นรางอยู่ข้างล่างครับรางเหล็ก
ช้า
สองข้างนะครับ สุดยอดมากครับเครื่องใหญ่มาก
อ๋อใช่ใช่ใช่ตามความกว้างครับ อันนี้ก็คือเมตรละสองหมื่น วัดความยาว เหนื่อย แต่มันมันให้นำนำก้าลงไปวางที่แปลงได้ใช่ไหมโดยใช้สายพานลำเลียงด้านบน เออแล้วลดน้ำกล้าได้
นี่ครับก็ มี
พอกล้าได้ระยะก็ม้วนขึ้นสายพานลำเลียงขึ้นรถเลย
นี่ครับ
ประหยัดแรงงานอ่า
สามารถเก็บม้วนขึ้นสายพานได้
มีสายพานครับมีอุปกรณ์อยู่ด้านบน สายพานลำเลียงถาด
นี่ครับ
ประหยัดแรงงานครับ
ถาด ถาดเพาะกล้าครับ
คือการให้น้ำด้านบนเนี่ยมันจะทำให้รากของข้าวเนี่ยประสานกัน รากมันจะเดินหาอาหารแล้วมันจะประสานกับวัสดุเพาะ
สุดยอดมากครับ บอกเป็นเทคโนโลยีจากไต้หวันนะครับ
ถ้าถ้ากล้าไม่แค่น้ำอย่างเดียว รากมันไม่เดิน มันไม่ประสานกัน เราต้องให้น้ำด้านบน
ตั้งหลักรถแป๊บหนึ่ง
สวัสดีครับนะ
พอดีด้านหน้าติดเกวียน ก็เตรียมของนะคะ ส่วนหนึ่งก็จะไปจัดนิทรรศการที่งานอนุสรณ์ดอนเจดีย์ด้วย พื้นที่ด้านในของเราทั้งหมด แปดสิบหก ไร่นะคะ ก็ก่อตั้งขึ้นมาโดยครอบครัวเจริญธรรมรักษา นะคะ โดยมีคุณพ่อพิชัยหรือเฮียชัย และก็คุณแม่มุ้ยเกียวเนี่ยเป็นผู้ที่ให้การสนับสนุนนะคะ ในการก่อตั้ง ในปัจจุบันนี้ก็จะมีลูกชายของท่านทั้งสี่คนนะคะ เป็นผู้บริหารแล้วก็ดูแลนะคะ ส่วนของการทำกิจกรรมต่างๆที่นี่ด้วย ฝั่งด้านซ้ายนี้จะเป็นฝั่งประตูหนึ่งนะคะ ซึ่งก็สามารถเข้ามาแล้วก็จอดรถบริเวณนี้เพื่อเที่ยวชมศูนย์เรียนรู้ของเราได้ ถัดมาด้านในค่ะ ทางขวามือนี้จะมีโรงสีข้าวพอเพียงนะคะ ซึ่งส่วนนี้เนี่ยเราเป็นเครื่องสีข้าวขนาดเล็กแบบชุมชน สีเสร็จนะคะ เราก็จะแพ็คข้าวเป็นแบบสุญญากาศกันตรงนี้ หลังจากนั้นก็จะนำไปจำหน่ายเป็นของฝากของที่ระลึกของนาเฮียชัยนั่นเองนะคะ ซึ่งข้าวก็จะมีทั้ง เอ่อ ทั้งข้าวเจ้านะคะ ก็มีแล้วก็มีข้าวสาร มีข้าวกล้อง มีข้าวซ้อมมือนะคะ ข้าวหลากหลายชนิดที่เป็นที่นิยมบริโภคในปัจจุบันนั่นเองนะคะ
อันนี้น่าจะเป็นแผ่นต้นกล้าหรือเปล่าครับ
แล้วก็โปรแกรมต่อไปของเราก็จะมีโฮมสเตย์นะคะในอนาคต ถัดมาทางด้านขวามือนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของเครื่องจักรที่เราใช้ในการเพาะต้นกล้าแผ่น ที่เห็นเขียวๆสวยๆเมื่อสักครู่นะคะ เกิดมาจากการทำงานของเครื่องเพาะกล้าที่เห็นอยู่ทางด้านขวามือเนี่ยแหละค่ะ เป็นเครื่องจักรที่นำเข้ามาจากประเทศไต้หวันเช่นเดียวกันนะคะ ในหนึ่งวันเจ้าเครื่องจักรนี้สามารถผลิตต้นกล้าได้วันละ หนึ่งหมื่น ถาดนะคะ แล้วก็ หนึ่งหมื่น ถาดนี้จะสามารถนำไปปลูกด้วยระบบการปักดำได้ถึง สองร้อย ไร่ต่อวันด้วยกันค่ะ แล้วก็จะมีทีมงานที่คอยดูแลตรงนี้นะคะ จุดถัดมาค่ะ ทางด้านขวามือจะเป็นระบบของการปลูกผักนะคะ เราปลูกผักกลางมุ้งโดยไม่ใช้สารเคมีนะคะ ส่วนหนึ่งก็บริโภคกันในครัวเรือน แล้วก็มีจำหน่ายที่ร้านของฝากของเรานั่นเองนะคะ โดยเป็นการใช้เนื้อที่ที่มีอยู่ตรงนี้ที่ท่านเห็นก็คือเป็นพื้นลานปูน
อันนี้เป็นใช้ดินนะครับ
ซึ่งเป็นพื้นลานปูนที่ใช้สำหรับตากวัสดุเพาะกล้าที่เป็นหน้าดินนู่นนะคะ ทางซ้ายมือสูงๆ นั่นคือกองดินนะคะ แล้วก็ข้างๆกันก็จะมีแกลบเก่าแล้วก็ขี้เถ้าดำนะคะ สามส่วนนี้เป็นวัสดุหลักที่ใช้ในการผลิตต้นกล้าแผ่น ที่บางท่านสงสัยว่าเอ๊ะไอ้ใยขาวๆที่มันอยู่ด้านล่างนั่นน่ะนะคะ เป็นส่วนหนึ่งที่ได้มาจากวัสดุเพาะกล้าของเรา แล้วก็รากของต้นกล้าที่งอกออกมา แล้วก็ผสานกันเป็นแผ่นนั่นเองค่ะ อ่า ด้านนี้นะคะ ก็จะมีการปลูกผักไว้ มีต้นกระเทียม มีต้นหอมต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในโดยรวมกันก่อน แล้วก็ค่อยมาดูสาธิตดำนานะคะ อ่า ส่วนนี้บริเวณทางด้านซ้ายมือนะคะ ด้านซ้ายมือของเราข้างล่างก็จะมีการใช้พื้นที่นะคะ ที่เป็นร่องน้ำนะคะ อ่า ในการเลี้ยงน้องกบ น้องกบของเราตัวใหญ่มากเลยนะคะตัวหนึ่งประมาณ
โอ้มีกบนะฮะกบกบ
เจ็ดถึงแปด ขีด
นู่นนะกบ
ก็ใช้ประโยชน์จากเนื้อที่ที่เรามีอยู่ตรงนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ
อยู่นู่นนะอยู่ข้างใน อันนี้แผ่นตัดรองเท้าเปล่าทำรองเท้า
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้ว
แผ่นที่เขาตัดรองเท้ามาเนี่ยครับ
ใช่แล้วค่ะพี่ เพราะว่าเวลาที่น้ำมันขึ้นเนี่ย เจ้าแผ่นยางนี้ก็จะลอยขึ้นมา น้องกบก็ได้มีอาศัยได้เกาะแล้วก็ลอยขึ้นมาตามมาด้วยนะคะ
อืม
ได้มีอาศัยที่พักพิง
อ่าเขาเอาแผ่นที่
ก็จะเป็นส่วนของการทำนาซะส่วนใหญ่นะคะเป็นแปลงคัดหัวเชื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวของพวกเรา
ตัดเป็นแม่พิมพ์รองเท้ามาครับมาทำ โอ้เนี่ย
อันนี้ก็เก็บเกี่ยวไปแล้ว เดี๋ยวรอปลูกฤดูถัดไปนะคะ ประมาณสักช่วงเดือนมีนาถึงเมษานะคะ เป็นช่วงปลูกที่เหมาะสมนั่นเอง
นี่ถ่ายเดือนมกราคมสองห้า
ก็ระหว่างรอตอนนี้เขาก็จะมีการพักหน้าดินนะคะก็ไถกลบไว้
หกสองสองศูนย์หนึ่งเก้าครับ
อ่า บางพื้นที่ก็จะมีการปลูกถั่วนะคะ หรือว่าปลูกปอเทืองเพื่อเป็นปุ๋ยพืชสดบำรุงดินนะคะ อย่างของเราก็จะเป็นการไถดะนะคะ เพื่อเตรียมดินไว้ ก็ตากหน้าดินให้แห้ง กิจกรรมหลักๆเนาะสำหรับคนที่เข้ามาเที่ยวชมที่สถานที่ของเราถ้าเป็นครอบครัวเนี่ยก็จะเดินชมในศูนย์เรียนรู้ แต่ถ้าเป็นกลุ่มของนักเรียนนักศึกษาที่สนใจทำกิจกรรมนะคะ เราก็จะมีการลงไปดำนาทำขนมไทย โม่แป้งขูดมะพร้าวนะคะ แล้วก็กิจกรรมต่อมานะคะ ก็จะเป็นส่วนของการทำสไลเดอร์ดิน ซึ่งเราก็เตรียมเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการเนี่ยน่าจะสักประมาณสักช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ
ตอนนี้เพิ่งเก็บเกี่ยวไปครับ
ค่ะแล้วก็ต่อมาที่ฝั่งด้านนี้ก็เป็นแปลงนาข้าวที่ทำการเก็บเกี่ยวไปแล้วเรียบร้อยนะคะ
นี่ยังมีข้าวอยู่
ก็จะมีสะพานให้นักท่องเที่ยวสามารถเดินลงไปเที่ยวข้างล่างได้นะคะ แต่ว่าถ้าช่วงเก็บเกี่ยวก็ต้องเก็บสะพานออก ส่วนด้านขวาเนี่ยจะเป็นแปลงผักกุยช่ายนะคะ เราก็ปลูกกุยช่ายแล้วก็แปรรูปเป็นขนมกุยช่ายซึ่งเป็นอีกหนึ่งขนมของฝากของนาเฮียใช้นะจะมีจำหน่ายทุกๆวันหยุดนั่นเอง ทางซ้ายมือค่ะ นี่เป็นกิจกรรมน้องใหม่ของเรานะคะ ซึ่งจะถือว่าใหม่ไหมเราเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดอยู่ที่นี่อยู่แล้วเนาะแต่ว่าจะขยายพื้นที่แล้วก็อาณาเขต ซึ่งเอาไว้เป็นทำกิจกรรมนะคะ อย่างเช่นการทำไข่เค็มนะคะ ก็จะมาเก็บไข่เป็ดแล้วก็ไปทำไข่เค็มใบเตยนะคะ ลองมาดูการเลี้ยงนกกระทานะคะ ไข่นกกระทาที่หลายๆคนชื่นชอบเนี่ยหน้าตาของนกกระทาเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็เวลาไข่ออกมาเนี่ยเราจะเก็บไข่เป็ดไข่ไก่แบบนี้ได้อย่างไรนะคะ ก็จะพาเด็กๆเข้ามาเรียนรู้ทำกิจกรรมกันนั่นเองค่ะ พื้นที่ของเราก็จะอยู่ติดกับชาวบ้านบริเวณละแวกนี้นะคะ รวมถึงบึงไผ่แขกนะคะ ซึ่งเป็นบึงน้ำจืดขนาดใหญ่ที่ได้ใช้อาศัยน้ำที่มาใช้ตรงนี้ด้วย เราก็อยู่ติดกับทางท้ายบึงนะคะ ก็ได้อาศัยน้ำจากที่บึงนี้มาใช้ทำการเกษตรของเราด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนด้านขวานะคะ เดิมคือแปลงอนุบาลกล้าแผ่นนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็เอามาปรับปรุงแล้วก็ใช้เป็นจุดหนึ่งที่ใช้ในการเลี้ยงปลา แล้วก็ส่วนหนึ่งในอนาคตเราก็จะมีกิจกรรมพายเรือนะคะ เอาไว้ให้เด็กๆเนี่ยได้มาลงกิจกรรมกันนั่นเองบริเวณด้านนี้
อืมก็
ส่วนที่เห็นมุงจากอยู่ข้างๆซ้ายมือนี้ก็เป็นจุดที่จะทำไข่
Channel feelthai ใน YouTube ครับ F E L T H I
เค็มนะคะ เตรียมสถานที่คาดว่าอีกจะแล้วเสร็จนะคะ แล้วก็กิจกรรมน่าจะสมบูรณ์เนี่ยก่อนเมษายนนี้แน่นอนนะคะอ่าอันนี้ก็จะเป็นแปลงนาข้าว ซึ่งกำลังเจริญเติบโตนะคะ ส่วนด้านล่างที่เห็นสวยๆเล็กๆนี่ก็คือจุดที่เราอนุบาลกล้าเช่นเดียวกัน แต่เป็นต้นกล้าที่จะปลูกในบริเวณแปลงคัดหัวเชื้อนะคะ ก็จะไม่ได้อนุบาลกล้าเหมือนแผ่นที่เราดูเมื่อสักครู่นั้น ก็จะเรียกว่าการตกกล้านั่นเองนะคะ คนสมัยก่อนเขาก็จะตกกล้าด้วยการหว่านเมล็ดข้าวลงไปในพื้นที่นานะคะ ส่วนหนึ่ง แล้วก็ทำเทือกหรือว่าเตรียมดินที่บริเวณด้านล่างให้พร้อมนะคะ หลังจากนั้นก็จะย้ายต้นกล้าเอาไปปลูกในแปลงนานะคะ ช่วยกันร่วมแรงร่วมใจกันเป็นการลงแขกเพื่อการปลูกข้าวนะคะโดยไม่ต้องอาศัยเงินแต่อย่างใดนะคะ
นี่ก็มีเครื่องรดน้ำนะครับ อีกเช่นกันนะครับ
ส่วนด้านขวานู่นก็จะเป็นบ่อน้ำที่เรา
จะเป็นรางครับมีรางสองรางซ้ายขวาแล้วทั้งแถบนี่ก็จะ
พักน้ำบริเวณนี้ก่อนจะนำไปใช้นั่นเองขนาดพื้นที่บ่อน้ำเราก็เก้าไร่นะคะ
เลื่อนไปนะครับ อ๋อสามรางก็มีตรงกลางด้วย
เป็นการใช้หลักเกษตรทฤษฎีใหม่ของในหลวงรัชกาลที่เก้าในการบริหารจัดการพื้นที่นะคะ
มีการรดน้ำนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการใช้ประโยชน์จากพื้นที่การเลี้ยงสัตว์นะคะ การทำนาปลูกข้าวปลูกผักนะคะ ก็สามารถใช้กิจกรรมการบริหารเหล่านี้ได้ ส่วนทางด้านขวานี้ก็จะเป็นเล้าของน้องเป็ด แล้วก็น้องไก่นะคะ แล้วก็มีไก่ชนอยู่นิดหน่อย เดี๋ยวต่อไปก็จะย้ายพวกเขาเหล่านี้ละค่ะไปอยู่ที่เล้าใหม่นะคะ ซึ่งกำลังสร้างอยู่นั่นเอง
ตะปูเต็มเสาไฟเลย
ถ้าจะเป็นในช่วงของเดือนแห่งการท่องเที่ยวนายใช้นะคะ ก็น่าจะเป็นช่วงที่มีต้นกล้าเยอะๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเดือนเมษานะคะ อีกทีหนึ่งก็เดือนสิงหา แล้วก็เป็นช่วงเดือนธันวานะคะ สามช่วงฤดูที่มีต้นกล้าเต็มทุกแปลง แล้วก็เขียวขจีสวยงามนะคะ เหมาะสำหรับการมาเที่ยวชม แต่ถ้าในช่วงเดือนธรรมดาทั่วไปก็สามารถเข้ามาเที่ยวได้นะคะ ก็จะเห็นกิจกรรมการทำงานของเราแบบนี้นะคะ แต่อาจจะไม่เต็มรูปแบบตลอดไปนะคะ อ่าเดี๋ยวเราส่งด้านนี้ให้ทางคณะได้ไปชมนะคะ การสาธิตการดำนาของทีมงานของเราบริเวณแปลงนาสาธิตฝั่งนี้นะคะ
ครับเดี๋ยวไปดูการดำนา
อ่าเดี๋ยวเล่น
นี่ครับสาธิตการดำนา
อันนี้จะเป็นสาธิตการดำนานะคะ เป็นการดำข้าวต้นเดียวต่อหนึ่งกอค่ะ
นี่ครับดำจะถอยหลังมาเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าเตรียมดินไว้เรียบร้อยแล้ว
ก็มีกิจกรรมดำนาด้วยนะครับ ถ้ามาเป็นหมู่คณะก็สามารถติดต่อได้ ติดต่อนายเฮียชัยนี่เบอร์โทรอะไรครับ
เบอร์โทร ศูนย์เก้าสอง ค่ะ
ศูนย์เก้าสอง
หกสองหก
หกสองหก
หนึ่งห้าหนึ่งห้า
หนึ่งห้าหนึ่งห้า ครับ ขอบคุณมากครับ
หรือว่าจะดูใน Facebook นาเฮียชัยก็ได้ค่ะ
ครับ search Facebook นายเฮียชัยก็ได้ มี YouTube ไหมครับ
ค่ะ
Channel YouTube มียัง
ยังค่ะยัง
โอ้รีบทำเลยครับ
ค่ะ
ดำนาครับ ใช้ต้นกล้า ดำนาครับ อันนี้กอละต้นนะครับ แบบกันดำด้วยกอละต้น
รถมา ไม่มีค่าใช้จ่ายตามสูตร ทำได้ด้วยนะสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ถ้ามีควายอยู่ข้างหลัง background สวยเลยนะ ใครช่วยไปยืนให้หน่อยดิ
เอาเขาด้วยนะ ทำทำท่า โอ้ ความคิดมันจะมันเจิด
นึกถึงหนังเลยนั่นเลยอะไรองค์บากอะ ที่มันจูงช้างบนสะพานที่ซิดนีย์อะ เขาห้ามนำช้างเข้าประเทศเขาใช่ไหมมันก็ทำเป็นผูกแต่ถ่ายไกลๆก็เหมือนนะ
ตรงนี้จะ อยู่ในสวนส่วนของศูนย์เรียนรู้นะครับในให้ใช้แล้วก็มีบ้านเรือนไทยเก่าๆนะครับตรงนี้ก็มีห้องน้ำด้วย จุด จุดบ้านเรือนไทยครับ แต่ละหลังไม่ต่ำกว่าร้อยปี
แต่ละเรือนก็จะอธิบายนะคะรวมถึงสื่อให้เห็นว่าเราต้องการสื่อสัญลักษณ์ของแต่ละเรือนหมายถึงเรือนอะไรของร้านโชห่วยนะคะเป็นร้านค้าจำหน่ายสินค้าของเก่าต่างๆในสมัยก่อนซึ่งถ้าพูดถึงร้านโชห่วยหลายๆคนในปัจจุบันก็จะนึกถึงเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะในนี้เราก็จะแสดงเลยบอกให้เห็นว่าสมัยก่อนเนี่ยร้านค้าขายทุกอย่างเลยจริงๆไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านของลอตเตอรี่ก็มีนะคะของใช้ในชีวิตประจำวันก็มาร้านกาแฟก็มีนะคะขายน้ำแข็งด้วยนะคะขายของเล่นเด็กนะคะ
อ๋อมีร้านจำลองด้วยครับ
อย่างที่เข้ามาตู้ฝั่งนี้ก็จะเป็นตู้ที่
เรือนศูนย์รวมใจไทยทั้งชาติครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ ศูนย์รวมดวงใจนะคะ คนไทยทั้งชาติแน่นอนสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วก็สมเด็จพระนางเจ้านะคะแล้วก็จะมีพระปฐมบรมราชโองการตอนที่พระองค์ได้
ไม้ปีเถาะแล้วก็ปีวอกครับ
ทำพิธีพระบรมราชาภิเษกนะคะนั่นก็คือเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมนะคะเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยามนั่นเองนะคะเราเข้ามาก็จะเห็นจุดแรก มาถึงด้านในเดี๋ยวเราจะมาน้อมถวายสักการะนะคะพระบรมรูปของ
แกะสลักไม้สวยงามมากครับ
ในชุดของทรงชุดชัยพัฒนานะคะแล้วก็ทางด้านขวาเป็นทรงพนวนค่ะตรงนี้ก็ได้หรือว่าด้านบนก็ได้ เชิญได้เลยค่ะ ซ้ายและขวา
เป็นโต๊ะเสวยของ
นะคะก็จะเป็นเรื่องราวของ พระบรมรูปนะคะที่พระองค์นั้นทรงพระเยาว์นะคะมีเก้ารัชกาลแล้วก็เก้าถึงก็อยู่ในพระบรมมหาราชวังแต่ว่าก็คงมีคนแอบแล้วก็เต็มก็ลายเซ็นสดของในหลวง
สมเด็จพระเทพครับ
ส่วนของฝั่งนู้นก็จะเป็นลายเซ็นสมเด็จย่า
มีน้องควายครับเพียบเลย ก็เป็นคอกควายครับ ควายแต่ละตัวลักษณะดีมาก แล้วก็มีวัวนี่เป็นวัวแดงแบบเดิมนะครับ เอ๊ะแบบเดิมหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ นะฮะ มีกล้วยน้ำว้านะครับแขวนไว้ให้ทานด้วย ยาวครับนั่งพักได้มีแปลงนาสาธิต นู่นมีหอคอยครับชมวิว นี่นาข้าว นี่ก็มีพันธุ์ข้าวนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีร้านขายของที่ระลึก นะครับมีร้านก๋วยเตี๋ยว เย็นตาโฟครับแล้วก็ด้านนู้นก็จะเป็นร้านกาแฟครับ นะกาแฟเฮียชัยครับ ตรงนี้ก็มีร้านขายของที่ระลึกนะครับ ขายกุ้ยช่ายแล้วก็ตรงนู้นก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวครับผมเย็นตาโฟด้านนู้นก็มีพันไม้ขายครับตรงนี้เป็นหอประชุมลานจอดรถด้านนู้นก็มีร้านกาแฟสดเฮียชัยครับ ก็เป็นศูนย์การเรียนรู้ครับการเกษตรที่น่าสนใจที่สุพรรณบุรีครับผม แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับผมจากสุพรรณบุรีครับ สวัสดีครับ